ครับสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับเนี่ยมาอยู่กับผมประจำวันศุกร์ที่ 11 ตุลาคมนะครับคู่แรกของวันนี้ อยู่กับศึกของทางยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับเป็นการเจอกันของทางฮังการีเจอกับทางเนเธอร์แลนด์ทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 01:45 น.ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในกลุ่มนะครับผมตอนนี้ ที่เป็นที่2ของกลุ่มนี้จะเป็นทางเนเธอร์แลนด์นะครับตอนนี้ทางเนเธอร์แลนด์ลงเล่นไปแล้ว2นัดมีชนะที่1นัดเสมอที่1นัดพลิกสกอร์ไปได้ที่7ประตูและเสียไปที่4ประตูตอนนี้ทางเนเธอร์แลนด์มีทั้งหมด4แต้ม ส่วนทางด้านฮังการีนะครับผมอยู่ที่โหล่ของกลุ่มนะครับตอนนี้ลงเล่นไป2นัดนี้มีเสมอที่1นัดและแพ้ไปที่1นัดนะครับผมพลิกสกอร์ไปได้ที่0ประตูและเสียไปที่5ประตูตอนนี้มี1แต้ม ส่วนทางด้านผลงานที่ head to head นี้เจอกันมาทั้งหมดอยู่5นัดนะครับผมผลงานนี้จะออกไปที่ทางเนเธอร์แลนด์ทั้ง5นัดเลยทางเนเธอร์แลนด์สามารถเอาชนะไปได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าผลงานก็ค่อนข้างนานนะผมล่าสุดที่เจอกันนี้เจอตั้งแต่ปี 2013 นะผมเจอทางด้านเนเธอร์แลนด์ถล่มไปถึง8-1 ประตูนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวกันบ้างตอนนี้ทางฮังการีนะครับผม10นัดหลังสุดตอนนี้มีชนะอยู่ที่5นัดเสมอ1และแพ้ไปที่4นัดนะผลงานของทางฮังการีตั้งแต่ศึก ยูโรจนมาถึงตอนนี้ที่ลงเล่นใน เนชั่นลีกไป2นัดนี่ผลงานไม่ค่อยสวยนะยังเก็บชนะได้ค่อนข้างยากนะครับ5นัดหลังสุดนี้ทางฮังการีสามารถชนะทางสกอตแลนด์ไปได้แค่1นัดเท่านั้นเอง ด้านการทำยอดของทางฮังการีตอนนี้ก็ไม่ค่อยสวยนะครับ10นัดหลังสุดตอนนี้นี่สามารถทำยอดออกมาได้อยู่ที่5นัดแต่ถ้าดูกัน5นัดหลังสุดนี้มีทำยอดออกมาได้แค่1นัดเท่านั้น เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเนเธอร์แลนด์กันต่อนะครับ10นัดหลังสุดตอนนี้ทางเนเธอร์แลนด์ ผลงานค่อนข้างสวยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ศึกยูโรมาก็ ผลงานค่อนข้างสวยเลยนะครับผมไปแพ้ให้กับอังกฤษเท่านั้นนะครับและหลังจากนั้นที่เล่นในเนชั่นลีก2นัดก็ ผลงานสวยนะมีเสมอกับทางเยอรมันไปที่2-2 ประตูในนัดล่าสุดนี้นะครับด้านการทำยอดของทางเนเธอร์แลนด์ก็ค่อนข้างสวยเลย10นัดหลังสุดตอนนี้มีเสียยอดไปแค่2นัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคานะครับตอนนี้เรทราคาอยู่ที่ทางเนเธอร์แลนด์ต่อให้ฮังการีอยู่ที่1ลูกนะครับผม over under ตอนนี้อยู่ที่3ลูกสำหรับผลงานตอนนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งยังไงก็มองไปที่ทางเนเธอร์แลนด์มากกว่านะครับผลงานที่เจอกันก็นานแล้วก็จริงนะผมและฟอร์มที่ผ่านมาก็ ไม่ว่าจะเป็นศึกยูโรผลงานของทางเนเธอร์แลนด์ก็ค่อนข้างเหนือชั้นกว่าอย่างชัดเจนนะครับสำหรับ สำหรับนัดนี้ทางบอลยืน1ก็ให้ไปที่ทางเนเธอร์แลนด์นะผมใน rate ราคาที่เนเธอร์แลนด์ต่ออยู่ที่1ลูกสำหรับคู่ที่2ของวันนี้ก็ยังเป็นศึกของทางยูฟ่าเนชั่นลีกอีก1คู่นะครับเป็นการเจอกันของทางยูเครนเจอกับทางจอร์เจียทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 01:45 น.ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อทางด้านข้อมูลภายในกลุ่มนะครับตอนนี้ทางจอร์เจียนี้เป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะผมลงเล่นไป2นัดมีชนะทั้ง2นัดเลยนะผมผลิตสกอร์ไปได้ที่5ประตูและเสียไปที่1ประตูตอนนี้มีทั้งหมด6แต้ม ส่วนทางด้านยูเครนผลงานตอนนี้ค่อนข้างย่ำแย่นะครับลงเล่นไป2นัดยังเก็บชนะให้ตัวเองไม่ได้เลยนะครับผมแพ้ไปทั้ง2นัดเลยผลิตสกอร์ไปได้ที่3ประตูและเสียไปที่5ประตูตอนนี้ทางยูเครนมีทั้งหมด0แต้ม ส่วนทางด้านผลงานที่เจอกันมาผลงานนี้จะเป็นทางด้านยูเครนสวยกว่านะครับ5นัดที่เจอกันนี้ ทางจอร์เจียไม่สามารถเอาชนะทางยูเครนได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะผมทางยูเครนสามารถชนะไปได้ที่3นัดและมีเสมอกันอยู่ที่2นัด ผลงานที่เจอกันล่าสุดก็ปี 2015 ค่อนข้างห่างไกลนะผมแต่ว่าด้านการทำยอดนี้จะเป็นทางจอร์เจียนะผมสามารถทำยอดออกมาได้ตลอดถึง4นัด เราไปดูกันต่อทางด้านผลงานส่วนตัวของทางยูเครนกันต่อ10นัดหลังสุดตอนนี้ยูเครนมีชนะที่4นัดเสมอ2และแพ้ไปที่4นัด ผลงานของทางยูเครนตั้งแต่ศึกยูโรมาก็คือไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ในศึกยูโร3นัดก็มีชัยชนะอยู่แค่1นัดเท่านั้นเองนะครับผม ส่วนเปิดเนชั่นลีกมาก็เจอกับทางแอลเบเนียก็แพ้กับทางแอลเบเนียนะครับแล้วก็แพ้กับทางสาธารณรัฐเช็กด้วย ถือว่าเปิดมา2นัดนี้ผลงานยูเครนย่ำแย่เลยนะครับด้านการทำยอดถ้าดูทั้ง10นัด ทางยูเครนก็พอทำได้อยู่บ้าง10นัดนี้มีเสียยอดอยู่ที่4นัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทีม จอร์เจียนะครับผม10นัดหลังสุดตอนนี้จอร์เจียมีชนะที่5นัดเสมอ2และแพ้ไปที่3นัด ผลงานของทางจอร์เจียตั้งแต่ศึกยูโรมาผลงานในปีนี้ค่อนข้างที่จะเกินคาดไปมากนะครับผมเพราะว่าทำผลงานในศึกยูโรค่อนข้างสวยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ สามารถเสมอกับทางสารัชเช็กไปที่1-1 ประตูเอาชนะทางโปรตุเกสไปที่2-0 ประตูนะผมแต่ก็ นัดสุดท้ายของจอร์เจียนี้เจอกับแชมป์อย่างสเปนก็แพ้ให้กับสเปนไปถึง4-1 ประตูนะผม แต่ว่าเปิดศึกของทางเนชั่นลีกมาทางจอร์เจียก็ทำผลงานได้สวยเลยถล่มทางสาธารณรัฐเช็กไปถึง4-1 ประตูและนัดล่าสุดก็สามารถชนะทางแอลเบเนียไปได้ที่1-0 ประตูนะครับด้านผลงานของทางจอร์เจียตอนนี้ถือว่าดีกว่าที่คาดไว้ค่อนข้างมากนะครับผมด้านการทำยอดของทางจอร์เจีย10 นัดหลังสุดตอนนี้มีเสียยอดไปแค่2นัดเท่านั้นนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้าน rate ราคาของวันนี้อยู่ที่ทางยูเครนต่อให้จอร์เจียอยู่ที่ควบลูก over under ตอนนี้อยู่ที่2ลูกควบนะครับสำหรับผลงานตอนนี้ยังไงทางบอลยืนหนึ่งก็ มองไปที่จอร์เจียมากกว่ายูเครนนะครับผมจอร์เจียผลงานในปีนี้ถือว่าทำผลงานได้ดี อย่างมากเลยนะครับเจอกับทีมใหญ่ๆนะก็ค่อนข้างทำผลงานได้สวยนะผม สำหรับนัดนี้ก็ให้ไปที่ทางจอร์เจียใน rate ราคาที่โดนต่ออยู่ที่ควบลูกสำหรับคู่ที่3ของวันนี้จะเป็นการเจอกันของทางสโลวาเกียเจอกับทางสวีเดนนะครับทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 01:45 น.ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในกลุ่มนะผมตอนนี้ที่นำมาเป็นจากกลุ่มก็จะเป็น ทางสวีเดนนะครับที่อยู่ที่1ของกลุ่มนะผมลงเล่นไป2นัดมีชนะทั้ง2นัดเลยผลิตสกอร์ไปได้ที่6ประตูและเสียไปที่1ประตูตอนนี้มี6แต้มนะครับส่วนทางด้านสโลวาเกียลงเล่นไปแล้ว2นัดมีชนะทั้ง2นัดเหมือนกันนะผมผลิตสกอร์ไปได้ที่3ประตูและเสียไปที่0ประตูตอนนี้มีทั้งหมด6แต้มนะผมสโลวาเกียก็อยู่ที่2ของกลุ่ม ส่วนทางด้านผลงานที่เจอกันมามีกันทั้งหมดอยู่4นัดนะครับผลงานของทางสโลวาเกียไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ยังไม่สามารถเอาชนะทางสวีเดนได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะผมแพ้ไปที่2นัดและเสมอไปที่2นัด เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางสโลวาเกียกันต่อ10นัดหลังสุดตอนนี้สโลวาเกียถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างสวยนะผมตั้งแต่ศึกยูโร4นัดก็ ทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผมนัดล่าสุดในศึกของทางยูโรนี่เจอกับทางอังกฤษนี่เสมอกับทางอังกฤษไปที่1-1ประตูเท่านั้นนะครับไม่ได้แพ้ด้วย ส่วนศึกของทางเนชั่นลีกนี่ก็ลงเล่นไป2นัดก็มีชนะทั้ง2นัดเลยไม่ว่าจะเป็นการเจอกับทางเอสโตเนียก็ เอาชนะไปได้0-1ประตูนัดล่าสุดนี่ก็ทางสโลวาเกียสามารถเอาชนะทางอาเซอร์ไบจานไปที่2-0ประตูนะครับ ยิงด้านการทำยอดของทางสโลวาเกียตอนนี้10นัดล่าสุดมีเสียยอดไปแค่2นัดเท่านั้น เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางสวีเดนกันต่อนะผม10นัดหลังสุดของทางสวีเดนตอนนี้มีชนะอยู่ที่5นัดเสมอ1และแพ้ไปที่4นัดนะครับด้านการทำยอดของทางสวีเดน10นัดหลังสุดตอนนี้สามารถทำยอดออกมาได้ที่4นัด ผลงานของทางสวีเดนก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้าน rate ราคาโตให้ไปที่ปอปอ over under ตอนนี้อยู่ที่2ลูกครึ่งสำหรับผลงานตอนนี้ทางบอลยืนหนึ่ง มองไปที่ทางสโลวาเกียมากกว่านะสำหรับคู่นี้นะครับก็ในศึกยูโรสามารถเสมอกับทางอังกฤษได้ก็ถือว่าทางสโลวาเกียนี้มีของพอสมควรนะผม สำหรับนัดนี้ก็ให้ไปที่สโลวาเกียในเรทราคาปปก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ